สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ฟุตบอล Premier League อังกฤษครับเลสเตอร์พบฟูแล่ม เรามาดูความพร้อมของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับพลพรรคสุนัขจิ้งจอกครับอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนจากการลงเตะ สิบเจ็ด นัด เวลานี้นะครับลงมาหล่นอยู่อันดับที่ สาม ของตารางแล้วเนื่องจากผลงานของทีมนะครับนับตั้งแต่ลีกกลับมาเตะใหม่ไม่ดีเอาเสียเลยครับแพ้มา สอง เกมติดต่อกันแล้วนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปพ่าย liverpool หนึ่งสอง เมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมาสภาพทีมโดยฟาดแข้งในนัดนี้นะครับยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะริคาโดเบราไรอันเบอร์ทานเจมส์จัสตินเจมส์เมดิสันชวดลงสนามอย่างแน่นอนแล้วแถมล่าสุดนะครับยังมาเสีย Patson Daka กองหน้าตัวเก่งได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่แล้วอีกด้วยนะครับคาดว่าโรเจอร์นะครับกุนซือของทีมนั้นจะส่งจิมมี่วาร์ดี้ลงลาดตะข่ายเหมือนเดิมในตำแหน่งกองหน้าส่วนบรรดาแนวรุกและก็แดนกลางครับจะใช้ฮาร์บี้บรานเคเนเนบริฮอนรวมทั้งยูริตลมองเป็นตัวขับเคลื่อนเกมส่วนแผงหลังครับยังใช้ดานิเอลมาตีกับวอลฟาสยืนเซนเตอร์ต่อไปครับเรามาดูความพร้อมของฟูลแลมครับ ทัพเจ้าสัวน้อยครับลงเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดเก็บไปได้ยี่สิบห้าแต้มครับพุ่งขึ้นมาอยู่ในที่เจ็ดของตารางแล้วฟอร์มการเล่นของทีมยอดเยี่ยมอย่างมากนับตั้งแต่ลีกกลับมาเตะใหม่หลังฟุตบอลโลกครับเดินหน้าในการคว้าชัยชนะติดต่อกันแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดรังเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ในแมตช์วันสิ้นปีด้วยนะครับความพร้อมของทีมในแมตช์นี้นะครับก็ยังไม่สามารถใช้งาน เลเลงส์กูซาน่า มาดูบทวิเคราะห์ครับ หากเทียบศักยภาพโดยรวมของทีมและตัวนักเตะแล้วนะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีครับเลสเตอร์นั้นชื่อชั้นอาจจะดีกว่าแต่ถ้าว่าตอนนี้ทีมมีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเยอะทำให้ฟอร์มนั้น drop ลงไปมาเจอกับฟูลแลมที่กำลังเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจครับ น่าจะเหนื่อยหนักแน่นอนครับรูปแบบเกมเจ้าถิ่นครับยังคงจะต้องเปิดเกมรุกใส่แน่นอนครับเพราะต้องการชัยชนะฝั่งทีมเยือนครับก็เน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะสวนกลับหรือว่าจังหวะฉบฉวยนะครับในการโต้กลับเร็วซึ่งคราวนี้อยู่ที่ว่าทีมไหนจะมีความเฉียบคมมากกว่ากันครับซึ่งดูแล้วนะครับโอกาสทั้งสองทีมนั้นน่าจะกินกันไม่ลงคู่คี่สูสีมากน่าจะลงเอยด้วยการเสมอและแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งคะแนนครับ เอาเลยครับนี่คือการเด็กข่าวสารของเลสเตอร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ